มือโปรโชว์ปรุง รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆ ถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะสองเมนูสุดพิเศษวันนี้นานาบอกเลยค่ะว่าทั้งเชฟประจวบและอาจารย์เมย์ตั้งใจคิดสูตรเพื่อแฟนๆรายการที่เป็นสายนมเลยนะคะ
ปกติเนี่ยผมเคยได้ยินแต่ปอเปี๊ยะสดนะแต่ปอเปี๊ยะสดกับกุ้งฟูไม่เคยเห็นเลยเชฟ
กับ อัน อันนี้ก็คือทำให้เหมือนกับปรับไปแล้วเปลี่ยนไป
อะไรที่มันจำเจเราไม่ทำ
ก็
เราแบบยกระดับให้เป็นแบบมือโปรใช่ไหมเชฟ
ใช่แล้ว
เค้กโรลของเราจะเป็นเค้กโรลนมข้นหวาน เนื้อเค้กเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนที่อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเค้กชิฟฟ่อนของอาจารย์เมย์เนี่ยอร่อยค่ะ ใครที่ชอบทานนมวันนี้ รับรองมีเทคนิคและเคล็ดลับมาฝากแบบหมดเปลือก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะครับคุณผู้ชมครับพบกับเท็ดดี้และเชฟประจวบอีกเช่นเคยนะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการทำอาหารให้คุณผู้ชมเป็นแบบมือโปรตัวจริงเลยล่ะครับและวันนี้นะครับเราจะทำเมนูอะไรครับเชฟประจวบครับ
เอ่อปอเปี๊ยะสดกุ้งฟู
ปกติเนี่ยผมเคยได้ยินแต่ปอเปี๊ยะสดนะแต่ปอเปี๊ยะสดกับกุ้งฟูไม่เคยเห็นเลยเชฟ
กับ อัน อันนี้ก็คือทำให้เหมือนกับมีอะไรที่มันแบบซ้ำๆให้มันปรับไปแล้วเปลี่ยนไป
อะไรที่มันจำเจเราไม่ทำ
ก็
เราแบบยกระดับให้เป็นแบบมือโปรใช่ไหมเชฟ
ใช่แล้ว
เนี่ยเราทำพร้อมกันนะฮะ
กับ
มือโปรครับผมนี่เอาละครับคุณผู้ชมครับเชฟประจวบพูดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าทราบมาว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีทีเด็ดแค่ตัวปอเปี๊ยะสดกับกุ้งฟูน้ำจิ้มเชฟประจวบเขาก็สูตรเด็ดนะครับคุณผู้ชมไปทำพร้อมๆกันเลยครับ
น้ำจิ้ม กับ
เอาละครับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากตัวกุ้งก่อน
ครับ
ถูกไหมครับเชฟครับกุ้งฟูเนี่ยจริงๆแล้วมันต่างจากแบบปลาดุกฟูไหมหรือทูน่าฟูไหม
อันนี้มันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะปลาก็คือปลากุ้งก็คือกุ้ง
อ๋อรสชาติตัวเนื้อสัมผัสมันเชฟน่ะ
ใช่ใช่
ไม่น่าถามเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ขั้นตอนการทำล่ะครับ
<laughs> โอเคอันนี้ก็คือคล้ายๆต้นฉบับหรือแบบเดิมใช่แต่เราเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์
ต้นฉบับเลยอ่า เราเคยทำแหนมฟูกันนะเชฟนะ
ใช่ใช่
อ่าวันนี้มาเป็นกุ้งฟู
อ่าฮะ
ก็ทำคล้ายๆกันก็คือเราเอาตัวเนื้อกุ้งที่ต้มสุกแล้วเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆด้วย
ครับ สุกแล้ว ครับ ใช่
นะครับเดี๋ยวเอามาใส่ในครกก็คือต้องตำ
แล้วก็ตำ ตำหรือโขลกให้ละเอียด
โขลกให้ละเอียดเลยนะครับโอเคครับเชฟเนื้อกุ้งนะครับโอเค
ครับ อันนี้เราจะใช้เครื่องสับก็ได้นะถ้าใช้เครื่องปั่น
อ่า อันนี้เชฟใส่น้ำมะนาวเหรอครับเราไม่ทำยำนะครับเชฟ
เคล็ดลับ ครับ <laughs> อันนี้เพื่อให้กุ้งเวลาเราทอดแล้วมันจะไม่ค่อยอมน้ำมัน
อ๋อนี่คือเทคนิคเลยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหเชฟประจวบบอกว่าระหว่างที่เราโขลกกุ้งให้ละเอียดเนี่ยแอบใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึง
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาลงไปทอดเนี่ยเขาจะไม่อมน้ำมันแล้วก็จะได้มีความกรอบอร่อยยิ่งขึ้นโอ้โห
ครับ อันนี้เราก็จะตำให้ละเอียดนะละเอียดมาก
ประมาณนี้เลย
มากกว่านี้ก็ได้
นะครับมากกว่านี้ก็ได้และก็มาถึงขั้นตอนการทำกุ้งฟูนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยเราเลือกใช้ขวดนี้เลยน้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับขวดนี้ได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับแต่วันนี้เราทอดเป็นแบบกุ้งฟูเพื่อใส่ในเมนูเพื่อสุขภาพอย่างปอเปี๊ยะสดด้วยนะครับอันนี้เหมาะมากๆนะครับ นี่อ่ะขออนุญาตอุ่นน้ำมันก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราจะเริ่มจากนำตัวกุ้งใช่ไหมครับ
ครับผมกุ้งฟู
กุ้งฟู
ครับ
นะครับใส่ลงไปเลยจากนั้นนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งเคล็ดลับของเราเลยนะครับเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกินะครับนี่คือต้องบอกเลยว่าเคล็ดลับเนี่ยอย่างเวลาเราไปทานปลาดุกฟูทูน่าฟูคุณผู้ชมร้อยทั้งร้อยมันยากมากที่เขาจะไม่ใส่ห่อนี้นะครับเพราะว่ามันช่วยให้ในเรื่องของความกรอบจริงๆนะครับนี่
ใช่ ใช่
โอ้โหดูสิยังไงก็กรอบฮะ จากนั้นนะครับสังเกตว่าเขายังไม่ค่อยจับตัวกันเป็นก้อนถูกไหมครับเชฟประจวบก็บอกว่าใส่น้ำมันรำข้าวมรกตมานิดนึงนี่เขาก็จะช่วยให้แบบว่าตัวกุ้งกับเกล็ดขนมปังเนี่ยเขาติดกันนะครับ หลายคนมองว่าโอ้โหทำไมสูตรนี้เราต้องใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้คืออันนี้คือเคล็ดลับจริงๆนะครับคุณผู้ชมมันจะช่วยในเรื่องของเนี่ยสังเกตพอเราใส่น้ำมันเยอะๆตัวกุ้งเขากระจายไปอยู่ทั่วเกล็ดเลย
ใช่
แล้วเวลาเข้าลงไปทอดอะครับเขาก็จะกระจายเป็นแผ่นด้วยนะครับน้ำมันก็จะไม่ได้ติดขึ้นมานะครับแต่ว่าถึงจะติดมันเป็นน้ำมันขวดนี้คุณผู้ชมน้ำมันรำข้าวเราสบายใจนะครับเพราะว่าเขามีในเรื่องของคุณประโยชน์มากมายเลยนะครับนี่
กลายเป็นน้ำมันด้วย
เอาละครับคุณผู้ชมน้ำมันเริ่มร้อนแบบนี้นะครับเราก็จะใส่กุ้งฟูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ
โอ้โห
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้กุ้งฟูแล้วนะครับก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือในการทำปอเปี๊ยะสดนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนวันนี้เรามีแป้งปอเปี๊ยะนะครับนี่แข็งๆแบบนี้จุ่มน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็นิ่มแล้ว วิธีการทำที่ทำให้ห่อง่ายนะคุณผู้ชมนะเราเอามุมเข้าตัว
ครับ
จากนั้นเริ่มจากอะไรครับ
เราจะเอา
กุ้งฟูก่อนเลย เราเริ่มจากเอากุ้งฟูนะครับใส่เข้าไปก่อนเลยนะฮะ แครอทนะครับ ข้าวโพดนะฮะ เอาละครับหลังจากที่เราใส่กุ้งฟูและผักต่างๆลงไปนะครับนี่นะฮะ ค่อยๆม้วนแบบนี้เลยครับ ต้องเก็บข้างด้วย เราก็จะม้วนปอเปี๊ยะสดกุ้งฟูของเรานะครับนี่ได้แบบนี้วางใส่จานพักไว้ก่อนเลยนะครับนี่ได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆก็ถือว่าทานได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้รสชาติที่แบบจี๊ดจ๊าดแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นนะครับเชฟประจวบเขามีน้ำจิ้มรสเด็ดมาฝากคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันครับ
ครับ
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเชฟประจวบนะครับเชฟเห็นเครื่องเนี่ยผมน้ำลายวิ่งอยู่แล้วผมรู้ว่ามันแซ่บสามรสแน่นอนแต่ว่าสูตรเด็ดของเชฟคืออะไรครับ
ก็สูตรเด็ดของเราก็จะใช้นมข้นแทนน้ำตาล
นมข้นหวานโอ้โหกระป๋องนี้เลยใช่ไหมครับเชฟ
ครับ ครับ
นี่แหละครับทีพอตข้นหวานนะครับอันนี้เราเอามาทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแซ่บอย่างนี้
ได้
ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีความหวานมันกลมกล่อมด้วยนี่คือสูตรเด็ดของเท็ดดี้และเชฟประจวบในวันนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มพร้อมๆกันเลยครับเชฟเริ่มจากอะไรครับ
ก็เราจะเอาพวกสมุนไพรนี่ใส่ลงไปนะครับ
สมุนไพรต่างๆนะครับมีอะไรบ้างครับเชฟ
ก็มีผักชีกับรากผักชี
ผักชีกับรากผักชีนะครับตามด้วยกระเทียมนะฮะแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ โอ้เชฟดูจะเน้นพริกเป็นพิเศษ
ก็ให้รสจี๊ดจ๊าดขึ้น
จี๊ดจ๊าดนะครับ
เราก็จะเลือกผักที่มันเป็นก้านหรือของที่มันแข็งๆเนี่ยไว้ข้างล่างแต่ถ้าเกิดเราใส่ลงไปที่ก้นเนี่ยถ้าเราปั่นเนี่ยเราฟั่มถ้วยลงมามันจะกลายเป็นว่าอยู่ข้างบน
อ๋อ อ๋อเขาจะไม่ค่อยโดนใบมีด
ครับ
ถูกไหมครับก็อาจจะทำให้ไม่ละเอียดเนาะ
ครับ
เชฟตามด้วยเกลือไทยน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมะนาว นี่และนี่นะครับคุณผู้ชมทีพอตข้นหวานนะครับกระป๋องนี้นะครับทำให้น้ำจิ้มของเรารสชาติหวานมันกลมกล่อมเลยล่ะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเชฟดมโชว์ด้วยนะฮะทีวีคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นไงอดเลยได้น้ำจิ้มอร่อยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกับเมนูปอเปี๊ยะสดกุ้งฟูละครับ เดี๋ยวเราเทลงไปในถ้วยเสิร์ฟเลยนะครับนี่โอ้ดูสีสันสิครับความข้นใช่เลยนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นเมนูที่แบบผมมั่นใจว่าถึงไม่ทำตามเนี่ยนี้นะ
ครับ
ทำแต่น้ำจิ้มนะก็ happy แล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าให้อร่อยแบบคูณสองต้องทำให้ครบเลยนะฮะกับเมนูปอเปี๊ยะสดกุ้งฟูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเมนูเด็ดในวันนี้นะครับปอเปี๊ยะสดกุ้งฟูนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆที่สำคัญนะฮะน้ำจิ้มโอ้โหสูตรเชฟประจวบนี่แซ่บซี้ดทีเดียวนะครับหวังว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมดูปุ๊บนะครับจะได้ทั้งเทคนิคและก็เคล็ดลับในแบบมือโปรของเท็ดดี้กับเชฟประจวบเลยนะครับ และถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากได้สูตรอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพียงแค่พิมพ์เข้ามานะครับมั่นใจเลยว่าเท็ดดี้กับเชฟประจวบเนี่ยจัดให้ได้แน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์จะทำเมนูเค้กกันค่ะแต่สำหรับเมนูมือโปรโชว์ปรุงแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เมย์จะมาทำเค้กแบบธรรมดาไม่ได้อยากรู้ต้องติดตามนะคะ วันนี้เค้กของเรามีชื่อเมนูว่าอะไรคะ
Condensed milk roll ค่ะ
Condensed milk แปลว่านมข้นหวาน
ใช่
โรแปลว่าเค้กโรใช่ไหมคะ
โรเค้กโรค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เค้กโรของเราจะเป็นเค้กโรนมข้นหวาน
ใช่
แตกต่างจากเค้กโรทั่วไปยังไงเหรอ
คือเนื้อเค้กก็มีนมข้นหวานแต่งกาคัสตาร์ดก็มีนมข้นหวาน
อือหือ โอ้แต่เท่าที่เรารู้มาเนื้อเค้กเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนที่อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเค้กชิฟฟ่อนของอาจารย์เมย์เนี่ยอร่อยเหาะอยากรู้ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะคะติดตามชมพร้อมๆกันเลยจ้ะ อ่ะอาจารย์เมย์ค่ะก่อนที่เราจะลงมือทำตัวคัสตาร์ดของเค้กโรลเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการผัดหรือวิธีการตุ๋นก่อน
ค่ะ อ๋อผัดค่ะ
วันนี้ใช้เป็นการผัดเพราะฉะนั้นเวลาผัดเนี่ยอุปกรณ์สำคัญมากนะคะกระทะที่เราเลือกใช้วันนี้นี่เลยค่ะเป็นกระทะตราหัวม้าลายนะคะเคลือบลื่นสองชั้นหนา
อืม
สองจุดห้า มิลลิเมตรเลยค่ะที่สำคัญนะคะกระทะตัวนี้เนี่ยเป็นด้ามจับเบเกอไลท์ค่ะแข็งแรงทนไฟไม่ร้อนมือที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฟรีตะหลิวไม้เลยค่ะชอบมากเลยเปิดกล่องมาเสร็จปุ๊บมีอุปกรณ์พร้อมทำแบบนี้อร่อยได้ทุกเมนูแน่นอนค่ะ ขั้นตอนการทำของเราเราจะเริ่มจากการทำคัสตาร์ดก่อนเนาะ
ใช่
คัสตาร์ดของอาจารย์เมย์จะเริ่มจากการใช้นมข้นจืดทีพอตแถบชมพูค่ะอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจกระป๋องนี้เนี่ยนะคะให้คุณทำอาหารได้ครบจบทุกเมนูคาวหวานเลยคุณดูนะหน้ากระป๋องมีทั้งเค้กมีทั้งน้ำดื่มแล้วก็มีทั้งอาหารด้วยนี่ครบเลยค่ะใส่ทีพอตข้นจืดแถบชมพูลงไปนะคะจากนั้นใส่ทีพอตข้นหวานค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยเพิ่มรสชาติและความเข้มข้นหวานมันค่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานหรือเครื่องดื่มนะคะใส่ทีพอตลงไปอร่อยแน่นอนจ้ะนี่ค่ะไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มด้วย เราจะยังไม่ตั้งไฟนะเราใส่ทุกอย่างไปบนกระทะก่อนแป้งกวนไส้นะคะ เราทำคัสตาร์ดวานิลาแต่วานิลาตอนนี้ราคาสูงมากจริงๆอยากจะแนะนำคุณลองใช้ดูเป็นวานิลาผงนะคะจะได้กลิ่นที่โอเคไม่ต่างกันแล้วก็ใช้เนยสดชนิดเค็มนานาใส่เลยนะ
อืม ใส่เลยค่ะ
แล้วก็ก่อนตั้งไฟแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน
ใช่
แล้วหลังจากตัวแป้งกวนไส้กระจายตัวดีแล้วเนี่ยนะคะเราค่อยตั้งไฟ
เวลาเรากวนไส้นี้ใช่ไหมคะบางทีเราจะเห็นเม็ดๆนะอย่าตกใจเดี๋ยวมากวนไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาจะเนียน
อ๋อคือเป็นเม็ดๆแบบนี้ตอนแรกไม่เป็นไรเลย
อ่าใช่
ก็เปิดไฟได้เลยไหม
อ่าให้เข้ากันก่อน ให้แป้งผสมก่อน
โอเคโอเคได้ได้ได้ดูยังไงว่าได้ที่แล้วคะอาจารย์เมย์
เขาจะต้องข้น
แค่นั้นเหรอ
ค่ะถึงก็เดือด
อ๋อนานาเข้าใจที่อาจารย์เมย์บอกเป็นเม็ดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคนที่ทำเมนูไปด้วยกันกับเราเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีเม็ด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 เหมือนแป้งแป้งสุกอะ
อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องตกใจถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วให้กั้นใจคนต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ส่วนผสมจะข้นคือเป็นแป้งเม็ดใหญ่
ใช่ อืม
มีทิศทางไหมคะว่าต้องคนเป็นเลขแปด
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอคนคนยังไงก็ได้ขอคน
อ๋อ อ่าด้วยความที่ต่อให้เราใช้กระทะเคลือบแล้วเนี่ยนะคุณส่วนผสมมันมีรสหวานนะแล้วก็มีรสมันเพราะฉะนั้นต้องคนตลอดเวลานะคะไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไหม้นะ
ใช่ อืม
อ่า
ปิดไฟเลยนะต้องคนให้เนียนไปเลยอืม
ปิดไฟพักทิ้งไว้จนเย็นสนิท
ใช่
แล้วนำมาสอดไส้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขั้นตอนการทำเค้กสูตรเด็ดของอาจารย์เมย์ทำไมมีทั้งไข่แดงเปล่าๆและมีทั้งไข่ทั้งฟอง
อ่า ก็ให้เขาผสมเข้าไปให้เขาสมผสมเร็วขึ้นเพราะสมมติมีแต่ไข่แดงใช่ไหมบางทีจะข้น
อ่าโอเคเพิ่มความเหลวให้มันไม่หนืดมาก
อ่า ใช่ ใช่
ด้วยการใส่ไข่ทั้งฟองไปฟองหนึ่งจากสูตรนี้โอเคเอ่อได้ไข่แดงสามฟองไข่เปล่าๆหนึ่งฟอง
ใช่ อืม อืม
ทีพอตข้นหวานนะคะเพิ่มเข้าไปในเนื้อส่วนผสมเค้กเนาะ
ใช่ อืม
เราไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายในตัวส่วนนี้แต่ใช้ตอนตีแมลง
ใช่ ใช่
นี่นะคะทีพอตข้นหวานค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลา เกลือป่นเสริมไอโอดีนใช่ไหมคะ
อืมผงฟู
และผงฟูเนาะ โอเค แล้วเค้กตัวนี้ของอาจารย์เมย์เนี่ยเป็นชิฟฟ่อนเค้กชิฟฟ่อนจะมีไขมันเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ ขวดนี้คุณทำเบเกอรี่ได้ด้วยนะ ทอดผัดทำเบเกอรี่ก็ได้ สกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ ตอนทำเค้กเนื้อนุ่มฟูแบบนี้ นอกจากวัตถุดิบอื่นๆที่มีคุณภาพแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือแป้งสาลีทำเค้กค่ะ วันนี้เลือกเป็นแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นนะคะ เนื้อแป้งเขาสีขาวเนียนละเอียดทำให้ได้เค้กที่ขึ้นฟูเบาที่สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่ต้องร่อนก่อนใช้ชอบมาก โอเคค่ะ อ่ะ เราต้องแบ่งส่วนผสมเป็นสองกะละมังใช่ไหมคะ
ใช่
หนึ่งกะละมังอันนี้คือมีไขมันแล้วก็คนแบบเอาสนุกได้เลย แต่ส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งอ่างผสมต้องสะอาด แล้วก็ต้องไม่มีไขมันในนั้น
อืม
อ่ะโอเค ได้เนื้อแบบนี้แล้วพักไว้
โอเคพักไว้อืม
นะคะ ขั้นตอนต่อไป ไข่ขาวอุณหภูมิห้อง
ค่ะ
cream of tartar คุณเมย์จะชอบตีก่อนสักหน่อยนึงเพื่อเช็คว่าเอ้ยมันขึ้นฟูนะ
ใช่
แล้วค่อยใส่น้ำตาลทราย อันนี้แล้วแต่คนบางคนก็ใส่พร้อมกันหมดเลย
อืม
ก็ได้เช่นกัน เนื้อไข่ขาวขึ้นฟูแบบนี้แปลว่าทำงานได้ดี เติมน้ำตาลทรายลงไป
ให้เขาตั้งยอดประมาณหนึ่งนาที
เนื้อที่พวกเราอยากได้นะคะ คือเนื้อที่ตักขึ้นมาเสร็จแล้ว ทรงแบบนี้นะ โอเค
อืม
อ่ะ เราจะแบ่งส่วนผสมเป็นสามส่วนใช่ไหมคะ
สองส่วนก็พอ
วันนี้เราไม่เป็น partner กันแล้วนะ อ่ะมา
อ่ะ
ส่วนที่หนึ่งตะล่อมแบบนี้นะคะ
ใช่
คือ concept ของเราคือเราให้ของเข้ากัน แล้วก็เก็บอากาศเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุด
โอเคได้แล้ว
อ่ะได้แล้วนะคะ ส่วนที่หนึ่ง
เวลาไข่ขาวที่ดีเวลาคนเท่าไหร่นะเขาก็เนียนเท่ากับว่าตีใช้ได้แต่สมมุติเราตีเสร็จแล้วใช่ไหมคนนะแยกฟองเท่ากับว่าเราโอเวอร์นะ
อ๋อถ้าแล้ว over ทำอะไรได้ไหม
จริงๆสวยมากก็ต้องตีใหม่
อ๋อทิ้งเหรอคะ
อ่า โอเคแล้วเสร็จแล้วก็เทลงไปที่ถาดเลย
อ่ะทบทวน นักเรียนคลาสอาจารย์เมย์ทุกคนนะจ๊ะ
อืม
ดันเนื้อแป้งของเรานะคะ เข้าไปที่มุมสี่มุม แค่นี้ได้ไหมอบได้เลยปะ
มันไม่ไม่เสมอ
อ่าแต่ถ้าเกิดแบบทำบ่อย
อ่า อ่าเราก็ไม่มีปัญหาอ่ะโอเค
อ่ะเคล็ดลับการปาดค่ะ
อืมสมมุติเราซ้ายมือเราก็ต้องเริ่มจากขวา
เนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้แหละไอ้ซ้ายไอ้ขวาเนี่ยดันออกจากด้านที่เราไม่ถนัด
เบาๆค่ะ
แล้วก็ลากออกจากตัวแค่นี้แหละค่ะ
เพราะสมมุติเราเข้าตัวเราลำบากมันปาดไม่ได้ เสร็จแล้วนะอย่าอย่าปาดมากกว่านี้อีกเลยนะเดี๋ยวมาแฟบหมด เข้าเตาเลย
ปกติหน้าที่เรานะ
อ่ะโอเคต่อก็ได้ อ่ะโอเค เข้าเตาเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียสนะ ประมาณ หกถึงเจ็ด นาที
อ่ะแล้วถ้าเกิดทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับขอบตรงนี้อยากให้คุณเช็ดให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวเวลาไหม้เสร็จปุ๊บล้างถาดก็ลำบากนะคะแล้วดึงเค้กออกก็ยากด้วย
ก่อนที่เราจะทำใช่ไหมเราต้องกรีดก่อน
อืม
กรีดเบาๆนะ
เคล็ดลับหนึ่งอีกหนึ่งอันคือถ้าไม่กรีดปุ๊บตัวหน้าเนี่ยจะติดกับครีมแล้วทำให้เค้กของเราเนี่ยม้วนไม่อยู่
อืม ใช่อ่ะล่อนเออล่อนออกมา
อ่ะ
อันนี้กรีดเบาๆไม่ใช่ขาดนะ เสร็จแล้วนะ เวลาใส่คัสตาร์ดไม่ได้ใส่ก้อนใหญ่ๆนะ
เหมือนเขาดักทางเราทุกทางเลย อันนี้คือตัวครีมเมื่อสักครู่ที่เราทำเป็นคัสตาร์ดนมข้นหวานเนาะ
โอเค เราก็มีรอยนะ
ทำรอย
กดเข้าไปอืม
เพื่อให้เวลาม้วนม้วนง่ายขึ้น
ใช่
ค่ะ
เอากระดาษอยู่ใต้ม้วนนะ
ค่ะ
กดเข้าไปหน่อย
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนเข้าไป
โอเค
แล้วเราก็แช่เย็นสักพักหนึ่ง แต่ก็ถึงจะหั่นได้แต่งแล้วแต่เรา
สาเหตุที่ให้แช่เย็นเพราะเวลาหั่นเนื้อเค้กหลังจากเย็นแล้วหน้าตัดจะคมกว่าค่ะอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ
สวย
เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเค้กโรลนมข้นของเราหลังจากที่เอาเข้าตู้เย็นหั่นเป็นชิ้นจัดใส่จานเสิร์ฟจะเป็นแบบนี้หน้าตาน่าทานมากที่สำคัญเนื้อเนียนนุ่มทำง่ายแถมวันนี้นอกจากอิ่มท้องเรายังได้เทคนิคเคล็ดลับจากอาจารย์เมย์แบบเต็มๆเลยล่ะค่ะมาดูเนื้อขนมกันดีกว่านี่นะคะตักใส่จานเล็กเสร็จแล้ว โอ้ยเนี่ยเค้กโรลเนื้อเนียนแบบเนี้ย ใส่จานนะคะรับประทานเลยทานคู่กับครีมสดแต่งหน้าด้วยถั่วนิดหน่อยหรือจะมีซอสอะไรอีกนิดหน่อยก็อร่อยมากๆค่ะ Enjoy นะคะอยากให้ทุกคนลองเอาสูตรของพวกเราไปทำกันดูค่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สูตรอาหารอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกพวกเรานะมีสูตรอาหารมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ฝากติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรที่ใครๆก็ทำตามได้ง่ายๆอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เอาใจสายชาไทยสุดๆเลยนะครับ ตัวชีสเค้กของเราการันตีว่าเนื้อเนียนนุ่มหอมมันอร่อยมากๆเลยนะครับ
ครีมชีสชาไทยน่าทานมากคุณผู้ชมหอมกลิ่นชาไทยที่สำคัญเนื้อของวอฟเฟิลอาจารย์เมย์นุ่มมากขั้นสุดเคล็ดลับและเทคนิควันนี้คือแพรวๆอ่ะเปิดร้านได้เลย